มาวิ่งออกกำลังกายแล้วนี่วันนี้มาวิ่งมาราธอนไม่เคยกินเดี๋ยวจะลองกินดู แม่แกบอกว่าเอาไปทอดใส่ไข่ได้
ได้
นั่งคักๆก่อน แม่แล้วปรุงสดๆให้เลยโอ้ยหอมข้าวคั่วเลย ข้าวคั่วก็คั่วเองดิ
จะไปที่ไหน
เขาเรียกว่าอะไรล่ะตรงเนี้ย
ไปที่ไหน
มาตลาดมาเดินตลาดหลังจากที่ไปวิ่งมาราธอนมาแล้ว
ตลาดร่มเขียว ตลาดตลาดอะไร ตลาดร่มเขียว
ตลาดเกษตรกรอ๋อเขาเขียนว่าตลาดเกษตรกร
อยู่แถวอยู่ไหนอยู่หนองประจักษ์
จังหวัดอุดร ดูพระตำหนักหนองประจักษ์ ระวังรถด้วย ไปดูตั้งแต่อันแรกกันก่อน
นี่ไง เอาหมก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 พวกนี้ไป
เอาอะไรนะ
หมก
อยากกินเหรอ
เออ อาหารอีสานก็มีนะ อาหารอีสานก็มี
ใช่อันนั้นหวานน้อยข้างในเป็นไส้มะพร้าวน้ำหอมเป็นพันปี
น่าจะบางแจ๋เลย
เทาไหมหน้าเทา
ไม่ทำ
ระวังรถ เอาอยู่ใช่ไหม
กินน้ำ
เอาหมกเหรอ
จะกินน้ำคุไหม
เออก็เอา แล้วก็หมกดีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกลับกันไหมค่อยกลับมาซื้อ หมกปลานิล บ๊อบแจงนี่ลูกใหญ่มากเลย อินทผลัมลูกใหญ่
อืม
He's got a gel battery yeah, it's right. It's not the battery.
Yeah,
But we found out now it's not the battery.
อะไรนี่
ผักก็มีนะ
ฝรั่งอร่อยอยู่ใช่ไหมซื้อจะซื้อฝรั่ง
อืม อร่อย
เราไหมคะคุณชาติคุณวาไว้ทานนะคะอร่อยนะคะ
นะครับ
เอายี่สิบใช่ไหมคะแม่
เอ่อผักเกษตร ตลาดเกษตรจังหวัดอุดร
ยี่สิบบาทค่ะ
แต่มีเงินสดไหมล่ะ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบลำไยก็ยี่สิบจ้า
ยี่สิบ
มาค่ะมาค่ะ ค่ะโอเค
แตงกินนมจีบไหม ตอนนี้เราอยู่ไหน เราอยู่ไหนกัน
น้องประจักษ์ไง
ต้องประจักษ์
น้องประจักษ์น้องประจักษ์ เอาโลนึงค่ะ
เอาสีขาวหรือสีแดงคะ
อ๋อมีสีแดงด้วยเหรอคะ
สีแดงก็สามห้าสีขาวยี่ห้าบาท
เอาสีแดงค่ะ
เลยนะคะ
อันสแกนได้ปะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ฝากขายเนี่ย แถมเลยอ่าโอเคค่ะ มีอยู่ตับพี่อันนี้ ก็ไปได้หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
จะมาซื้อ
ผิดร้าน
ปกติก็ไม่หมดนะ
<laughs> ลูกใหญ่
สวยสะอาดจัง
อืม ต้มเลย
เอาแต่แจวนะ อ้ารถก็ดีรวยวะเนี่ย สองห้าสองเนี่ย
ที่ไหนมันก็มีเนาะ
ลำไย หอม
ค่ะ
ห้าสิบบาทจ้า ไข่ปลาหมึก ขอบคุณมาก
สามสิบบาทค่ะคุณลูกค้า
แล้วก็แหนม
อันนี้ปลานิล
แหนมคุกอันนึง
เข้มพอดีปลาบึก แล้วก็แหนมคุกห่อหนึ่ง
เอาแหนมคุกชุดหนึ่งค่ะ
โอ้หมกปลาซิวก็มีเลยนะหมกปลาซิว
หมกปลาซิวก็มีนะคะ
เอาไหม
<laughs> ไม่เป็นไม่กินไม่เป็น
แม่ของตู้เย็นได้ค่ะของตู้เย็นได้ค่ะ เรากินไม่หมดใช่ไหม
บอเอาข้าวเหนียวหรือเอาอีกถุงนึงไหม
สี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
ปลา
อันนี้ยี่สิบบาทจ้า
เอาไหม ขอสแกนจ้า
เจ้าบาท อันนี้สี่สิบสี่สิบหกสิบ เป็นเก้าสิบห้าบาทค่ะ
ดูของกินนะ
<laughs>
<laughs> พากันมาวิ่งมาราธอนแต่ว่าดูของกินก่อน
แจง ก็ดูของกิน
<laughs> มาวิ่งออกกำลังกายแล้วนี่วันนี้มาวิ่งมาราธอน หลังจากที่ไปตลาดเมื่อกี้แล้วได้หอบมาทั้งสองถุงเอ้ยได้หอบมาหอบใหญ่สองถุงตอนนี้ก็จะมาเดินตลาดอีกรอบ
เออ ตลาดอะไร
เขาเรียกว่าตลาด
ตลาด
อะไรแต่ตรงเนี้ย
ตลาดเช้าเทศบาลหรือเปล่า เทศบาลอุดร ใช่ไหม
ตลาดทุ่งศรีเมือง
ตลาดที่อยู่ทุ่งศรีเมืองนะครับ อันนี้เป็นทุ่งศรีเมือง
ตลาดเช้าเออเขาเรียกตลาดเช้าทุ่ง เราจะมาหอบของกินกันใช่ไหม
อืม นี่ นี่เลย
จะเดินจากตรงไหนอันนี้มันคือตรงกลาง
ตรงกลางเราไปแบบนี้โค้งไปแบบนี้ เอ้ามีปิ้งไก่ด้วย รองเท้าก็มีอู้ ปิ้งไก่อะไร เห็ด
ข่อยแม่ของซุมื้อ สองร้อยแล้วก็สาม สามร้อย ใช่ยังค่ะ
บรรยากาศตลาดก็ประมาณนี้นะ
เขา เขาเท
ฮะ ของวินเทจ
กระเป๋าอย่าง
เป็นตลาดอยู่ที่
กล่องละห้าสิบบาท
อืม สี่สิบบาทครับ แล้วแต่ขนาดลูกอะนะ
ไม่อันนี้ลูกน้อย ผักเราซื้อเยอะแล้วเนาะ
อืม เยอะๆแล้วจุ๊บกินไม่ทันแน่นอน หอม อืม
สามโล ทุเรียนสามโลร้อย
อืม โอ้ ผัก
ผักคะน้า
สิบบาท
เอาไหม เรามีผักอะไรบ้าง
มีเยอะอยู่ ผัก
ไม่เยอะไม่ใช่ ก็เหมือนฝนดินเลย
สิบบาท สิบบาท ราคาย่อมเยา ผัก
หัวละสิบบาท
อืม
อะไรดีคะ
ก็ส่วน ส่วนมากจะมีแต่ผักเนาะ แก้วไหมจุ๊บแจง อืม
ไม่ได้เอาเหรียญมาเนาะ งามขนาดเลย
ไม่มีเงินสดเลยใช่ไหม ว้าว ขี้ป่า ป่า กิน
เอาเอารองเท้าไปใส่ที่บ้านไหม
อือฮึ รองเท้าที่บ้านมีใส่อยู่ นั่นน่ะ จุ๊บเอาแบบนั้นนะ ก็ใหญ่
อืม
เอาแบ่งได้แบ่งได้ แบ่งได้จ้ะ อันนี้ร้อยห้าสิบมันหัวเล็ก
ก่อนเลยนะคะเนื้อเยอะมาก ค่ะอีดอค่ะ อีดอเนื้อค่ะมันอร่อยค่ะ อีดอค่ะ อันนี้อีดอเหนืออร่อย เอาเปลือกทิ้งนี้เลยนะคะ
ไอ้ยังเฮ้ย ยักแตงโมแตก
ยังไงจุ๊บแจงหมู <laughs>
อยากกินเหรอ
มีเป็ดก็มี
วิ่งมา
เป็ดก็มี
เป็ดตัวละห้าร้อย
ห้าบาทจ้ะแม่ดาวเลี้ยง
โอ้ยาวอยู่นี่
มะนาวถูกมากเลยตอนนี้
มะนาวเต็มตู้เลยครับตอนนี้
ใช่ไง
กินไม่ทันครับ จุ๊บแจงนี่ โอ้ ดูดิ
ขนมขนมจีนโบราณ
แบบนี้แหละอร่อย
อะไร
ขนมจีนโบราณ อร่อย เอาไปกินกับอะไรล่ะ
ต้องไปตำเหรอ
หมกปลาก็มีนะ
ข้ามากู้ร้านมาสอบสอบอีหยังบุนี่
โอ้ คนเยอะ
รถเราอยู่ตรงช่วงนี้เนาะ
ใช่แล้ว เอาอะไร
ส้มโอ
อ๋อ โอเค จองไว้ก่อนก็ได้นี่ แกงเส้นไหมจุ๊บแจง อยากกินแกงเส้นไหม
เสียงทำไมตะมุตะมิจังเลย เป็นตะไม้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบ๊อบอ่าน ให้พ่อแกตัดให้แล้วกัน
มีแล้ว
โอเคไหม
มีแล้ว
อ่ะ
มีแล้ว
โอ้ นี่เกือบเกือบ
ที่เหลือไม่เป็นไร เอาไว้ใส่อยู่บ้านเดิน
เอาไหมเกือบ แต่ไม่เอา แจ้งเอาเกงใส่วิ่งไหม เกงใส่วิ่ง
ก็นี่อันนี้ค่อยดี
ห้าชิ้นยี่สิบ ลำไยเยอะมาก
อืมมันน่าลำไย
ลำไยขายดีมากเลย ขายลำไย ที่นี่ก็มีนะ
มีเลย
ส้มโอ
ตรงนู้นถูกกว่า
อ่าเดี๋ยวมันจะมีงานอยู่ ตรงนั้นที่มีเครื่องเล่นเยอะๆเราค่อยมาดู
อ้าวสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้ว
ตัวละแปดสิบบาทนี่
ใช่ไหม โอ้
เต็มเลย
เป็นสลัก
เหมือนกางเกงจุ๊บเลย
อะไร เผาเหรอ
เรียกว่าอะไร
เผา
ไข่
ไข่ผำไข่ผ
ไม่เคยกินเดี๋ยวจะลองกิน แม่แกบอกว่าเอาไปทอดใส่ไข่ได้
ำได้
ใส่ข้าวผัดก็ได้
เออเวลาเขาผัดเขาเขาผัดตัดใส่
อยากกินอยู่ อันที่เรา อันที่แกเอามาก้อยนะ
อันนี้อันนี้
กินยังไงอ่ะ
เอาห้าสิบไหม
จ้า นางหัวจ้ะ
อันนี้มันบ้าแม่
จ้า
เอาเอาห้าสิบบาท
ไม่จ้ะ อะไรนะ
แกงหน่อไม้
อยู่จะหาบาทนั่น ถ้าใส่นี่มันอยู่เงินมีหลายอยู่บอกเรา
นั่งคักๆแม่แล้วปรุงสดๆให้เลยโอ้ยหอมข้าวคั่ว
ครัวครัวเองนี่
ร้านนี้อันนี้ห้าสิบ เราทำไมไม่เห็นร้านนี้ก่อนเมื่อกี้
เราหันไปแต่แต่ทางนั้น
เสียดายเนอะ
ไปดูไหมล่ะ มันจะยาวนะ
ดูเฉย
บล็อกเกอรี่ อันไหนถ้าปอกห้าสิบ
ฮะ
อันไหนถ้าปอกห้าสิบหรอ
อันห้า ห้าสิบจะเป็นพวกนี้ที่นี่ยี่สิบห้าบาท
อ๋อ มันคือต่าง
ขอสแกน
ได้อะไรบ้าง
ได้อีกสามถุง
เออ
กลับบ้านได้แล้วหิวข้าวแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงแล้ว
ไป เดี๋ยวต้องไปอบรมต่อ
ตาย
<laughs> ตอนบ่าย หมาก็ยังไม่กินข้าวเลย
พี่หอยไม่กรีดตายแล้วบอกวันนี้
พี่ใบบุญยังไม่ได้กินข้าวเลย
ว่าจะไปนอนพักซะหน่อยมันจะได้นอนไหมเหรอเนี่ยแต่ว่าจุ๊บอยากไปเร็วอยู่นะบ๊อบเพราะว่าเขามีกิจกรรมนะแม่
กี่โมง
ก็ไปเที่ยงเลยไหม
อ๋อ
เนาะ ก็อยากไปเล่นกิจกรรมคนมันจะได้ไม่เยอะ ออกบ้านสักสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
อืม โอ้นี่รถจอดเยอะมากเลยนะครับ